จัดไปครับพี่ล็อกให้หมดเลย นั่นแหละสวยสวยพี่สวย <laughs> พี่ พี่ ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง โอเคครับงานที่2เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปต่องานที่3กันเลยนะครับ โอ้โหจะเที่ยงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห จะเที่ยงแล้วว่า ค่อยเข้าไปกินข้าวตอนบ่ายบ่าย เดี๋ยวเราไปวิ่งให้เสร็จเลยครับ วันนี้ก็จะได้ออกมางานช้าครับ ถ้าเกิดใครมาที่นี่นะครับมาจอดรถแถวนี้คือจอดฟรี20 นาทีแรกนะครับถ้าเกิดออกมาธนาคารอย่างเงี้ยเราเอาบัตรไปสแตมป์กับเขาบอกว่าขอแสตมป์บัตรหน่อยครับบอกเงี้ย ไม่งั้นจะเสียค่าจอด100 บาทนะถ้าเกิดเกินนะเกิน20 นาทีไปนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าเกิดใครไม่สแตมป์อ่ะ เสีย100 บาทโคตรแพง ไปเลยครับผม ขอเข้าหน่อยนะครับ ช่วงสิ้นเดือนนะครับสแตมป์จะหมดเราต้องแบบรีบเข้ารีบออกอะถ้าเกิดใครจะมาแถวนี้นะ มันชื่ออะไรวะ Exchange มั้ง อาคาร Exchange ป่ะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ขอเข้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหเหลืออีกโคตรเยอะ แต่ธนาคารเราก็เข้าเกือบหมดแล้ว ต่อไปก็มาเอาของ มาเอา statement นะอ่ะ ว้าวว้าวว้าว เปิดไฟเลี้ยวหน่อยพี่ ขอบพระคุณครับผม ธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับ นอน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  จอดรถสูงเลย เท่ไปอีกแบบ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปทำธุระก่อนนะครับผม อันนี้เป็น สามที่แล้วครับ ธนาคารที่3แล้ว โอเคครับผม ไปครับผม จุดที่3เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปจุดที่4ครับผม จุดที่4ต่อเลย <laughs> ไป go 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 ตอนนี้ธนาคารเราเคลียร์หมดแล้วครับ เหลือ ไปที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปจ่ายค่าเน็ต มา ไปเข้าสวนลุมกันต่อครับ สวนลุมจ๋าอย่าเพิ่งโผล่ออกมานะพี่ สวนลุมจ๋าพี่มาแล้วจ้า โอ้โห รถโคตรติด ติดหนึบติดหนึบ ยิ่งจะเป็นช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงอย่างเงี้ยรถจะ ติดชิบหาย ติดแบบโคตรโคตรติด โอ้โห กว่าจะออกจากตรงนี้ได้นะ แล้วก็ไปไอ้ อะไรวะ ขึ้นไปอีกอะ ยิ่งติดหนักเหมือนเดิมอะ คนเขาลงมากินข้าวกันนะครับ แต่เราก็ยังวิ่งส่งงานอยู่ เหมือนเดิม เข้าไปในพี่เอครับแพท อะไรนักหนา ทำไม Honda เขาไม่ทำรถกระบะออกมาวะ หรือเขาทำมาแล้ว ไม่ค่อยเห็นรถกระบะของ Honda วิ่งในกรุงเทพเลยนะ เห็นแต่พวกรถเก๋ง เข้าผิดซอยแบบเนี้ย ต้องออกครับ ขอออกนะครับ ขอบคุณครับ แยกสุขุมวิทปทุมราชประสงค์เราต้องตรงไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเลี้ยวนะเลี้ยวฝั่งนี้ก็เลี้ยวได้ แต่มันก็ต้องไป นู่นอยู่เหมือนเดิม มันต้อง สวนลุ่ม เราต้องเข้าสวนลุ่ม หลังสวนลุ่ม ตอนกลางคืนนี่น่ามามากเลยนะ <laughs> มาทำอะไรกันแฮะ ก็ไม่รู้สินะ อาจจะไม่ขับรถลมชมวิวก็เป็นได้ เสียงท่อรถคันข้างหลังนี่ ไปแล้ว ซูซูกิค่ายคนบ้า แรงโคตร เขาแปลกใจนะครับส่วนของยามาฮ่าใช่ปะยามาฮ่าจะชอบให้สเปคมาเกินนิดนึงอ่ะ อย่างตัวนี้ก็300 cc ก็เป็น321ใช่ปะ อย่างสปาร์คตะเกียกับ มันน่าจะประมาณ110หรือ100เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะมันก็ตีเป็น100อ่ะสปาร์ค100สมัยนู้น สมัยสปาร์ค ที่เป็นคาบูอ่ะ จัดว่าแรงแรงกว่าเวฟอยู่ครับ สปาร์คเอ็ก ว้าวว้าวว้าว เข้าถูกซอยปะวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมเข้าซอยผิดครับ <laughs> ตายแล้ว แต่ก็ดีฝั่งนี้รถไม่ค่อยติด ใช้ได้ใช้ได้ โคตรเท่เลยเพ่ ผมคิดว่าผมเลี้ยวขวาดีกว่าเนาะ เลี้ยวขวารถไม่น่าจะติดเท่าไหร่ ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายตะเกียมันจะไปทะลุถนนสุขุมไม่ใช่เด็กถนนวิทยุ มันจะไปทะลุถนนวิทยุแล้วก็รถจะติดนิดนึงถนนที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ป่ะ แต่พอมาเส้นนี้มันก็จะมาเนี่ยหลังสวนลุมมาที่เขาบอกกันตอนกลางคืนก็จะสุดยอดกันนิดนึง เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยมัวแตโม จัดไปครับพี่ล็อกให้หมดเลย นั่นแหละสวยสวยที่สวย <laughs> สมนำหน้า โอ้วันนี้ คุณพี่ตำรวจทำงานแข่งขันกันมาก โอ้น่ารักค่ะ ขับรถแบบโล่งๆเลย นี่ฝาถังไม่ติด ถังน้ำมันไม่ติดครับ คิดว่าก็น่าจะรู้แหละมองกระจกก็น่าจะเห็นแหละ พี่ ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง เดี๋ยวรถล้มอีกแหละ <laughs> ขี่ไปขี่ไปแบบจะเลี้ยวนิดนึงโอ้โหครั้งเดียวนี่แบบ วัดพื้นเลยนะครับ ลงไปวัดกับพื้นเลยนะ โอ้ยฝุ่นเยอะจังวะ นี่นะครับ โทจ้าโท ตึกนี้จะเป็นตึกอื้อจือเหลียง ถ้าเกิดใครที่ใช้กล้องโกโปรอยู่นะครับตึกนี้เลยศูนย์มันอยู่ตรงนี้ อื้อจือเหลียง มาเคลมประกันได้ แถวนี้มันไม่ค่อยมีที่จอดรถ ให้เราสักเท่าไหร่ เฮ้ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ขอเข้าหน่อยแล้วกัน ขอบคุณครับผม ไปเข้าฝั่งนู้นนะมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่มันต้องเดินอ้อมเข้าตึกนะครับ จะโดนล็อกล้อไหมเนี่ย อุตส่าห์ไปขำเขาไว้ตะกี้ ไปเดี๋ยวไปเคลียร์ ธุระก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่